ทำยังไงก็ไม่รวยสักที ถ้าคุณใช้กระเป๋าสีไม่ตรงธาตุครับธาตุแรกนะครับ จะเป็นธาตุน้ำครับ จะมีลักษณะนิสัยที่เป็นคนที่หาเงินง่ายอยู่แล้วนะครับ จะต้องเป็นคนที่ทำเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเดินทางที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณยิ่งใช้ในตัวของกระเป๋าสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นสีน้ำเงินสว่างแบบนี้ก็ได้ สีเทา สีดำเหมาะกับคนธาตุน้ำจะช่วยทำให้คุณนะครับ หาเงินและก็เรียกทรัพย์เข้ามาได้อย่างง่าย ๆ เลยล่ะครับ คนที่เกิดในธาตุดินนะครับ จะเป็นคนที่ทำเกี่ยวข้องกับในเรื่องของที่ดินเนี่ยจะสามารถทำได้เลย มีความที่แสวงหาการมั่นคงในชีวิตตลอดเวลา ถ้าแนวใบนี้ที่เป็นลักษณะของสีน้ำตาล หรือสีโทนออก earth tone คุณสามารถใช้ได้เลยครับ หรือแม้กระทั่งยิบแซงใบนี้ก็เหมาะกับคนธาตุดินครับ เป็นสีที่มีลักษณะที่เป็นสีครีมนะครับ คนที่เกิดธาตุไฟ คุณเป็นคนที่ชอบความร้อนแรง แล้วก็ชอบความโดดเด่น ก็จะเป็นโทนออกสีแดงครับ สีแดงได้ทุกเฉดนะครับ ที่จะช่วยส่งเสริมให้คุณนะครับ มั่งคั่งแล้วก็มั่งมี หรือจะเป็นสีชมพู คุณก็สามารถใช้เพื่อเสริมลาภทำให้คุณมั่งคั่ง คนที่เกิดธาตุทองนะครับ คุณมีพื้นฐานนิสัยที่เป็นคนที่รักความยุติธรรม ซึ่งสีขาวนะครับจะเป็นสีนำโชคของคุณ สามารถใช้กระเป๋าที่มีลักษณะที่เป็นกระเป๋าแวววาว ก็สามารถที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ หรือเรียกทรัพย์สำหรับคนธาตุทองได้เข้ามาเป็นอย่างดีเลยล่ะครับ